นักแตวตีนแล้วนี่เด้ เออแล้วมักหม่องนี้มักหม่องนี้บ่อืมผู้เคลื่อนก็ตามใจผู้อยู่นำ
หมุงน้ำสิลงไปใส่น้ำใช้
อืม
อยู่ข้างนี้เฮาอนามัยเฮาเทนั่งแรกแล้วก็แล้ว
อืมบ่ย่านเจ้าว่าอยากยับออกนอกอีกไปสิหั้นนะ
สมมุติว่ามีแผนมื้อหน้ายังได้อยู่
อืม
หลังนึงนะเราออกไปได้ห้องนึงออกทางนี้มันกว้าง
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพอกันกับซ่องสาวบุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้เนาะ มื้อ เขิงเฮือนน้องแต้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สบุญกา มา ตอนนี้กำลังสิเข้าไปอยู่ บ่ฮู้ว่าทางสร้างเพิ่นลงมือขุดคุมแล้วบ่จังใดพี่น้องเอ้ยเนาะจักเพิ่นเอาระยะส่ำใดทางสบุญก็ยังบ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวสิเข้าไปฮอดไปถึงนี่แหละ อืมอาจารย์ใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าเด้อเนาะก่อนอื่นต้องขอบุญขอบคุณไปทางอ้ายที่ออกค่าสร้างให้ทางน้องแตวเนาะขอบุญขอบคุณอ้ายกับเอื้อยหลายๆเด้อที่ไว้วางใจสบุญก็ขอบุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจเสมอมาเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆถ้าว่าบ่มี เอฟ ซี หรือผู้ใหญ่เฮาก็บ่มาฮอดจุดนี้ขอบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม อ่ะพี่น้องเอ้ยอย่าเข้าไปเบิ่งน้ำกันว่าทางสร้างเพิ่นได้ลงมือแล้วบ่จังใดฮะเพิ่นพากันเฮ็ดหยังคือว่าลังขึ้นรถเบิดทุกคนแท้ ฮะพี่น้องเอ้ยเข้าไปก่อนเฮาก็ได้ อื้อเพิ่นสิพากันไปไสนี่ โอ้ พากันลุมลุมไปไสนี่ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิมาเคิงเฮือนเคิงซาน เอา ยังพากันไปไสนี่เต็มรถเต็มล่างอันนี้ โอ้ เออ บ่ยังมาเอาคนไปใช้อันนั้น โอ้สบายดีเด้อ โอ้เอาคนไปเกี่ยวข้าว อืมๆเออ เอาคนไปเกี่ยวข้าว
นั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่งนั่งอยู่ลงมันเด้อตกเด้อ
อาแต้วสบายดีล่ะ
เลยสบายดี้
โอ เพิ่นมาเอาคนไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวบ้านเพิ่มพู
แม่น
อืมเอาใช้ทั้งสร้างเพิ่นยังบ่มาบ่นี่
มา
อืมไผไผคิดว่าอาแม่เจ้าไปเข้าห้องหมอนะเช้าแล้วบ่
บ่ฮู้นำเพิ่น
พูนำเพิ่น เอาเพิ่นอยู่ไสสายเพิ่น
แต่เพิ่นไปแต่เช้านี่
โอ้เพิ่นไปหาหมอนะ
ก็บ่แม่น
เมื่อเฮือนเพิ่นพุ่น โอ้ อ๋อป้าถ้าเรามาเอาแต่เช้า พุ่นอันนี้ อ๋อไป ย่างมาพี่กัน อืมอืม อืมอืมอืม อ้าวคือบ่ไปนะหมูคัดของอยู่น่ะ
บ่ไปว่ายังไปอีก
เออ
หากิน
หากิน
หากินก่อน
อืมอืมอืม
บ่ไปแล้ว
อืมอืม เอาแต้วบ่ไปนะหมูว่าแต้วกับน้ำฝน <laughs> บ่ไปน้ำพ่อ <laughs> บ่อยากไปอยู่ โอ้ อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยู่ไฮ่นาบ่
แม่น
เอออยากไปหาขุดกบ <laughs> เคยขุดอยู่บ่กบ ป้าละคือมาเอาแต่เช้าแท้ อืมเพิ่นมาเอา จักคนหาเต็มรถบ่ลอ
ประมาณสิบปลาย
สิบปลายคนอื
สิบสี่สิบห้านี่แหละ
มอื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 ม
ครึ่งโล เออโลปลาย
เพิ่นจ้างเป็นมื้อบ่
โดย
อ๋อ
คันแล้วไว้ก็สิให้เพิ่นลงนะบ่เตียง
อืมบ่แม่นแล้วล่ะบ่นาบ่เตียงนะ
เพิ่นว่ายังอยู่ยังให้ห้นึ่งบ่
โอ
ยังให้ยังสองให้ครึ่งเพิ่นว่า
อืมอืมอืม พูนมันชุกพ้นเขายังเข้างะ <coughs> เข้างานเพิ่นบ่จัก อืมอืมอืม เออแต๋วคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้น้ำฝนเห็นว่าแต๋วแต่งตัวงามแท้
โดย
เออใส่ทางสร้างเพิ่นน่ะเพิ่นได้วัดได้เทกแล้วบ่
ยัง
ไปย่างพี่
ใช่ว่ามันใช้จะ
ฮะ
มันเด้อกระดกเนาะ
อ่ะ อืมใส่อีหละอันนี้ อ๋อๆทางสร้างเพิ่นนะเบิ่งเพิ่นแล้วแล้วบ่ทางผู้ โอ้ ไปย่างมาทางเฮือนเจ้าก่อนก็ได้ซะ ว่าสิมาทางเฮือนน้องแตวพอดีทาง อันท้องใสเด้ล่ะ
ต้องใส่
ท้องใสท้องขุ่นบ่เออ โอ้โห ไปไปย่างพี่เรียบร้อยติ
อ๋อสิเรียบร้อยโหมาแต่เช้าแต่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยอย่าเว้านั่นหลายเช้าได้ตะเว้นขึ้นแล้วโดยสบายดี
โอ้ก็เจ็ดแปดโมงก็พอดีแล้วเว้ยบ่
เออเรียบร้อยแล้วสาบ
นี่
เออยังแต่เทพื้นบัดนี้
เทพืชเทกันเปื้อนให้พืช
เออ
แล้วก็ยองโฮวิดไว้
เออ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  โดย ใช้มีจักคนบัดนี้ทีม
โอ้ทีมตัวนี้เนี่ยแม่นแล้ว
โอ้มาเพิ่มอีกแล้วบ่
มาเพิ่มอีกห้า
มา มาเพิ่มอีกห้าโธ่ <laughs> สบายดีเด้อจ้ะ
แม่ <laughs> แมน สอง เจ้าสองแล้วเป็นห้าเลยดิ
โอ้มาเพิ่มอีกสองเออกระสั้นแล้วอันนี้มาเพิ่มอีกห้าว่า
แมน บ่แล้วรวมหมดทั้งเก่าทั้งใหม่
โอ้ <laughs> เออกะ
<laughs> เว้า เว้าแบบว่าภาษาแบบว่าอันนั้นนะแยกบ่ทัน้เว้าคันมาเพิ่มหาเลยมันสิตกใจโพด
โอ เออเอาว่ามาเพิ่มอีกห้าว่า
<laughs> ยันบ่มีเงินเฮ็ด <laughs> มันจ้าจ้า
เออคันเพิ่นตัดสินใจว่าตั้งใดเฮากะ
แม่นแม่น
อืม แล้วก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง
จ้าจ้าจ้า
อืม อืมรอเพิ่นมาสิบเอ็ดโมงพุ่น
เออ
อืมคิดว่าสิเอาไม้เอาหยังออกมาวางท่าเพิ่นบ่แม่นบ่ซะ
เออกะสิว่าแนวนั้นแหละตามนั้นก็สิเฮ็ดแบบนั้นแหละ
อื ม
เอาไม้มายังมาวางเลยแหลมเล็กแหลมแหลมไม้แหลมตอกนั่นแหละ
อืม อืม
เพราะว่าไม้ตัวนั้นมันเป็น
นั่นล่ะ
แค่ระยะ
แม่นไปแทกได้
อย่างนั้น มันสบาย
อืม โอ้เพิ่นยังบ่ได้บอกว่าเอาค่าใดติ
เออขาได้แทกแล้วเมื่อคืนนี่ก็ลงแล้วค่อยลงทางนั้นทางนี้ยังบ่มั่นใจเฮาสิเฮ็ดแผนผังก่อนก็ก็ถูกอยู่แต่ว่าเฮาก็ให้เพิ่นมาอีกเทื่อนึงหั้นนะ
แน่เพิ่นแทก อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าอยากให้มันละเอียดเนาะ
อืม
มันจังเข้าใจกับหน้าเวียก
อืม
เฮาเฮ็ดไปแล้วบ่ได้ฮู้
อืม โดย
ตัวนี้ยังแม่เฮา
อันนั้น
เจาะถาจนกว่า
อันนั้นแหละจังว่า
ได้ เรามาจับ
อืม เพิ่นกะกะออกมาแต่ทางพุ่นจักแม่น
ที่เก่าเพิ่นว่าอยู่ได้สองเมตรแต่ว่ามันสิกินเนื้อที่ทางนั้น
โอ้สิลองเบิ่งก่อน
เออลองก่อนนี่เอาเมตรห้าสิบก่อน
ใช่คือว่าว่า
จะไล่มาบัดนี้
คนเดียว
เมตรห้าสิบตรงนี้
นี่บ่
เออ
หก
แต่ว่าไม้
ห่างมันติ
หกเมตร
ซื่อๆเออความความห่าง
เนี่ยพี่จะสิบ่ได้บ่
บ่แต่ว่า
ยัง
ปกติ
ยังมันออกพูดบ่อ๋อ
แบบมันกินทางนั้นเออไม้ไว้ซื่อๆตัวนี้
ต่อไปสิฮักแต่เจ้าผู้เดียว บ่หลายใจ สิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อเจ้า แต่คำเว้านั้น ที่เขาเฮ็ดบ่ได้
สามเมตรอยู่นี่เนาะ
จดจำ
เพิ่นแทกเบิ่งก่อน
เฮือนแล้วแล้วไผก็อยากได้แล้วนะว่าเมียมีมีเฮือนอยู่แล้วเนาะ คันเอาไปก็สิกะว่าสิบ่ได้เฮ็ดเฮือนเลยเด้
บัดนี้แหละ บัดนี้เนี่ยที่เพิ่น เพิ่นนี่ไปพุ่นคือว่า ตัวนั้นต้องไล่สองเมตรก็คือว่าทางนี้มันกว้างกว่าบ่ ไม้ไม้ไม้
เพิ่นให้ยับทั้งพี่สองเมตรเจ้าคือบ่จงสองเมตรมาก่อนโลด
เออเข้าใจแต่ว่าเฮาเฮาจะ
อืม
ใช้
เบิ่งนาทีทางนั้น
ทางทางนั้นมันก็ยังกว้างอยู่
เอาพี่ก่อนนะ
สมมุติเนาะ สองเมตรอยู่นี่เนาะจุดจุดแผนผังเนาะ
แม่นแม่นมาตอกลักใส่ลองเบิ่งโลด
ตอกตอกลักให้เราเบิ่งดู
อืม เจ้าจังสำบาย
สิได้กกอันนี้นะเอาถูดมาโพดได้บักไหน
โอเค ยก
เออก็ลองเบิ่งก่อน
เออไล่ระยะถึงหน้าดินก่อน
ทางบ่เตียงเราว่าให้สองเมตรมาแต่พุ่น
สามเมตร สามเมตรสี่เมตรอยู่นี่เนาะ เอาสี่เมตรอยู่นี่ สี่เมตร ห้าเมตร ห้าเมตรมันเมตรอยู่เชิงมือนี่เนาะ เราก็ยังนี่ เออระยะของเพื่อนเนี่ย
ตัวเฮือนตัวนี้
เออเพิ่งมาตั้งครับ ลุงไปเอาเพียงมาตารางมาคือเป็น
หกเมตรบ่นี่นะ
แม่นระยะตัวนี้มันหกเมตร แต่ระยะเสาเพื่อน มาพี่ รักแหลมรักนะ เปียกอยู่น้ำมัน อยู่แนวไหน พอก่อน
แทกไว้ถ่าเพิ่นแล้วมาจังขุดรถ
เออแม่น
อ่า
หน้าเฮือนนี่เอาเพียงกันโลดมันจะงาม
บ่ได้แล้วของเรามีสิบสอง
บ่เพราะว่าเฮือนเรายาวกว่าเด้
เอาสิบสองเอายอดลงพุ่นหามัน
ทางพูนผัดเพิ่นปลุกห้องน้ำมันใกล้โพด
เอาเพียงมันเองบัดนี้แหละเฮาเฮาไล่
แบบนั้นบ่
แม่น
เป็นแบน แต่อย่าให้มันมันได้ยุ่งล่อเขาคือสมมุติว่าตัวนี้สิบสองเนาะ สิบสองเลยเฮาเฮาไล่แบบว่า ตัวนี้หกในสองแสนถึง ตัวมีลักตัวนี้บนนึงนะแต่ว่า ขอบเขตดินท่านบ่ฮอดที่กะยาถ้าพอได้ยุ่งล่อเลาะเข้าไป ประมาณซำนี้เฮามีลักอยู่นี้ถือว่าเฮาเคิงอยู่จุดใจนี้ ดึงพุ่นเปียกแต่ว่าล่ออยู่เฮาบ่อยากให้มากล้างคุกพัก วันนี้แหละมันคือไปแบบนี้เอาเปียกมาหนึ่งตัวนี้ไปแล้วตีเคิงตัวนี้ก่อนเคิงยาวไปข้างนี้แล้วลายไปพุ่นเคิงไปพี่ ได้บ่
ต้องลาย
ยังบ่ทันได้จับสะเพราะว่าเอาข้างนี้ก่อน
เออ
ข้างสาก
เพิ่นยับไปทางพี่ อ่า สองเมตรพี่น้องจากแดน ตอนนี้เพิ่นกำลังจับอยู่จับเบิ้งก่อนนะ ลองเบิ้ง
ทางมัน บ่ต้องระยะไล่ออกคิดบ่ได้บ่ ให้มันอันนั้นนะให้มันเสมอกันบ่ให้มันย่อย
อืม ถามนักแตวไอ้แล้วเราสิเอาจากทางเข้ามาซำใดเราคุยกับบ่เตียงเพิ่นเว้าแนวใดซะ
จากเม็ด
ก็ ก็สิยับไปอีกจักหน่อย
แล้วเจ้าอยากเอาจากหน้าทางนี่มาเท่าใดเจ้าสิเอาไกลทางซำใดนะ
จากเม็ดห้าเม็ดบ่หรือหกเม็ด
แม่นเจ้าสิเอาซำใดเลยให้เพิ่นแทกเบิ่งมาทางพี่ อืม
ตาม
ผัวทางสร้างเพิ่นเพิ่นก็
ตั้งแต่มีรถมีมีรถมีกอกมีโก้บนปุ้ยบน
อืม
ยับมาประมาณนี้
จอด
ยับสิเอาประมาณนี้บ่ อืม บัดนี้เพิ่นแทกเบิ่งว่าจากหันไปพุ่นสิบสองเมตรมันสิตกไส อืม อืมได้ไปเลยเหรอ <laughs> เออเด้บ่นักแตวตีนแล้วนี่เด้ เออแล้วมักหม่องนี้มักหม่องนี้บ่อืมปลูกเฮือนก็ตามใจผู้อยู่นำ
สามเมตรสามเมตรไปรถ สามสี่สิบสองรถ
เบิ่งมันสิตกใส่
สองเลย
สิบสองบ่
เอาวางรัก
เออ
เอาวางนี่ตัวนึงเดี๋ยว
เออ
เอาวางรักนี่
ฮะ
เอาว่าวางรักนึง
นี่เราเป็นหยัง มันกับแคบกับทางทางคนนะไป
อืม
วันนี้ไล่แต่ระยะนำบาดาลมานี่ก็พอดีเหมาะ
เออเบิ่งบัดบัดกะหม่องเราสิขุดคุมแล้วบัดนี้ กะกะหม่องขุดคุมมันสิอยู่หม่องใด
อยู่บนอยู่บนตีนเพิ่นน่ะ
บ่สิขุดคุมบ่ขุดคุมห้องน้ำมันนะ
คุมห้องน้ำเบื้องนั่นเลย
ขุดคุมห้องน้ำนี่
ห้องน้ำ
แรงว่าอาจสิอยู่หม่องนี้แม่นบ่
เออเพราะว่าเฮาเฮาคันว่าในถ้าแค่จะให้ความอยู่เรือนครัวก็ได้เพราะว่ามีบนบ่ดูดบนหยังนี่รับประกันให้บ่อยากให้มันลงน้ำ
อืม อืม ขอถามน้องแต๋ว
มาระยะตัวนั้นกับตัวนี้ก็
ก็ห้องน้ำก็สิ
เออเอียงเอียงมาทางพี่
เพราะว่าเออเอียงมาทางที่เพราะว่ามันใกล้ห้องน้ำ
เพราะว่ามัน ไกลน่ะ
เพราะว่าอยากให้รับประกันให้เพราะว่ามันมันหลายปีไปแล้วยันดินนั่นที่ว่าสุดลงไปอยากคุมห้องน้ำสิลงไปใช้น้ำใช้
อืม
มาอยู่ข้างนี้เฮาอนามัยเฮาเทนั่งแรกแล้วก็แล้ว
อืม
เพราะว่าอะไรกันว่าปกติแท้ชุดนั้นละตอกลักเลยเฮาเอาหางไว้บาดนี้ตีโค้งข้างนั้น
อืมอืม
ไล่ไปทางนั้น
เอาอืม
ก็ประมาณนี้ก็ได้
อืมเอากะประมาณนี้ก็ได้เนาะแต๋ว
ย่านห้องน้ำเน้นแต่ห้องน้ำซื่อๆ
อืม
บ่บ่เป็นหยังห้องน้ำ
<laughs> เน้นห้องน้ำว่า
เจ้าสิไปอยู่คุ้มใช้ก็ได้ขอแต่ว่าให้มัน
บ่ถามตั้งแต่ว่ากับทางหน้านี่เราสิเอาออกฮอดไสก็ซ้ำนั่นแหละอืม
ส่ำนี้ก็ได้คือกัน
ได้บ่
เน้นแต่ห้องน้ำซื่อ
อืมบ่ย้านเจ้าว่าอยากยับออกนอกอีกไปซี้หั้นนะ
สมมุติว่ามีแผนมื้อหน้าเฮาไล่
อืม
หลังนี้นะมันออกไปได้ห้องนึงออกทางนี้มันกว้างอยู่แล้วเอาไล่ทางนั้นตอนนั้นเป็นดินเฉดแล้วละปลูกผักปลูกหญ้าได้กิน
ว่าบ่ได้เด้อเทิงเทื่อเทิงหัวเฮือนก็มีรถใหญ่แล่นซบเข้าเลยเด้อเนาะแตวเนาะ
เลย
เออ <laughs> คือ
แต่เอาแป้นนั่นแหละเฮาออกมาย้ายเลยอะ
เออ
บัดเวลาเฮาเฮาตอก
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
เลยกิน
สร้างกินข้าวเช้าแล้วบ่สร้าง เออ
ตัวนี้จุดเป้าหมายของกลุ่มของเขา
แม่หยังน่ะ
ปลาทู
ปลาทูนุ่งเสื้อ ไผซื้อมา ไปซื้อเอง
บ่จือ
ฮะ
บ่จือชื่อ
อ่ะคือสิบ่จื้อ ผู้กินนี่บ่
แม่น
เออบ่จื้อ สะมกเหรอกินนี่
โอ้ยขับรถมีเมียเนี่ยเอานางจ่อยแล้วไปเป็นเมีย
อืม
โอ้
อืม บ่มีแนวเว้าบ่เจ้าก็ได้ <laughs> เออ
ใช้แป้นอันนี้
แม่นแม่นแม่นนี่เด้เอาออกไปย้ายไว้ลูก อืม กำลังเริ่มเตรียมไว้รอเพิ่นมาพุ่นแหละ
แดดบ่นะคันเลิศจังหวะเนาะ
อืม อืม
ไม่ยังอันนี้นางจ่อยมันก็บกบ่
อืม
พยายามเอาก่อน ของไหวไปใช้ เออเอาข้างไป เออ โอ้ยคิดว่าไม่งอดตอดไปซักว่าน้ำมันไม่เห็น
<laughs>
ป้าตกใจไปได้มันมีเมื่อแล้วมันนี่ไฟให้มันเมื่อแล้วมันนี่
มีงอตอดนะ
แม่น
เจ็บปานนั่นบ่
ป๊าด
กูตัวเองก็บ่ได้เลย
เห็นบ่
แต่เก่าเขาแต่
ไม่งอดนี่
เออ
ยังน้อยบ่เจ็บ
ห่อสองมือยังมึน
ตอดบอนอื่นก็บ่ได้เจ็บปานใดนี่
อืมอืม อืม
มองนี่นี่นี่
โอ้ยกับนี่รถนี่ให้แล้วไฟ
เจ็บติ ก็ปลายมือบ่
หันหันใจจนบ่จะได้พุ่นเลย
อืม ป้าหมด
เอาไปสองได้ปะ
มายังห้างหมดหรือห้างปวก
หมด
เออหาเพิ่น
หมดเพิ่นมาอยู่น้ำ
ขึ้นเยี่ยมยาม
นางแต้วนี่แหละเพิ่นพี่ที่เอาไปทั้งข้างพี่ก่อนให้
อืม อืม
ไปทาง
ปวกหลายได้แถวนี่
มันปวก
ดู
ยายไม่ไหวไม่ทะเพิ่นว่าอืม
ชุดบ่สามแผ่น
สามแผ่นปลาย
เออสามแผ่นแล้วขัง
อืม
บ่ลวงยาว
สามแผ่นปลายสามแผ่นปลาย
ตัวนาผู้พ่อเอามาสิแปดใส่ผู้ได้บ่พี่
ได้อืมได้เบิดแล้วแหละ
ยันบ่พอ
ไม่หยังกะต่อได้เบิด
งามลีไม้สิแปดไม้ชงเลยไม้แก่
อืมอ่ะสองสองสองคนเฮ็ดอยู่พุ่นสามคนมาพี่ท่า
แม่นอันนี้
เออ
งานเก็บผู้เป็นหยัง
อืมยังเทพื้นซื่อ
เออตัวนั้นประเทศเพิ่นเพิ่นยังอันนั้นไว้
อันนี้ย้ายไว้ก่อน
ย้ายไปก่อน
อืมสามบ่เตียงมา
แม่น
อืม
กันชีชีทาชุมเฮาผัดบ่มีไว้เฮ็ดชุมนี้ก็
อืมก็เลยอยากย้ายท้าดิ
แบ่งกัน
เฮ็ดให้ซื้อกับทางเด้ออย่าสิขดแบบเพิ่นสนำฝน
ซื้อกระทางไว้เลยเนาะ
แบบซื้อเลยแบบบ่ให้ขดแบบสนำฝนจังซี่
โอ้
เพิ่นสนำฝนขด
มันจังมาพี่เนาะ
เพื่อนเพื่อนสารพลเอาไปตามดินเด้
อ๋อ
อ๋อ
เอาไปตามขี้ดินเด้
ให้ซื้อเลย
โอ้
ให้ซื้อกับทาง
ให้ซื้อกับทางให้ซื้อกับทาง
แม่นเจ้า
ต้องมาเวลาเบิ่งต้องเช็คทางเบิ่งเบิ่ง
บ่บ่บ่แม่นเพิ่นให้เอาระยะตัวนี้มา
บ่เฮือนสนำฝนนี่มันบ่ซื้อนี่เซานี่มันซื้อไป
ระยะเฮือนนะ บ่บ่
จังซี่
เอาเพื่อนน้องฝนเราไปตามตามดินเพื่อนสารพลเราไปตามดินเพราะว่า
นี่มันเลี้ยงแบบนี้
อันนี้มันสิเลี้ยง
เพื่อนน้องน้ำฝนเอาตามดินเด้เพราะว่าระยะดินนี่เพิ่นให้จงสามเมตรเสมอกันเด้ เพื่อมาในอนาคตน้องเราอยากจอดรถไว้นี่ก็ได้นะ หลังจากเพิ่นได้รถไถรถหยังเพิ่นมาจอดข้างนี่ก็ได้เพื่อนน้องน้ำฝนเพิ่นก็เลยให้เฮ็ดเสมอเลย เฮ็ดไปตามดินเด้
เสมอบ่สามสามเมตรคือกันบ่
แม่นเสมอสามเมตรอืม เพิ่น
โอ้แสดงว่าลบยกคอยนี่แน่นอนกว่าดิ
อืม เพิ่นให้ไว้เพื่อว่าอนาคตเพิ่นไว้ อันจอดรถจอดล่างเพิ่นว่า
โอ้
คันใกล้หลายมันก็บ่คักแล้วว่ะ
อันนี้เลย ยังให้ชิกไปตรงนี้ของเจ้าให้มันไปนำทางแบบนี้
อืม อืมเอา
ของข้อยนี่ให้ ตัวนี้เนี่ยบ่ได้ใส่หยังแล้วตัวนี้
อืม
อ๋อ
เพราะว่าสิใส่งานทางพุ่น
อืม
ทางนี้ชิดนี่ก็ได้
อืม อืมอืมอืม
เออความหมายว่าให้ย้ำมาถึงที่ก็ได้
แม่น
โอ้ประมาณนั้น
เพราะว่าทางนี้นี่บ่ได้ใส่งานทางนี้สิใส่งานทางนั้น
โอ้ได้เคลื่อนมาประมาณมงแมตรห้าสิบ จุด
อืม
จุดจุด
แล้วแต่เราเรามักแนวใด
เออ
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่งานทางนี้มันแคบ
ก็เฮ็ดอืม
ยับเข้ามาแทกตัวนี้มานี่เลยจุดแมตรห้าแต่นี่มานี่แมตรห้าสิบจบคุมอยู่นี่บัดนี้เฮาครึ่งเฮาก็ตอกอยู่พี่มันมีเพียงนะ
อืม
เพียบ
เออมีแต่ไรเข้ามาโอเคแล้วขอบใจที่ว่าอธิบาย
อืม อืม อืมเอามักบ่ได้ก็บอกเพิ่นเนาะอ่า
ละเอียด มักแบบนั้นนะมันง่ายเฮาเฮ็ดตามแบบมันง่าย
เพราะว่าเรา จงไว้ทางนั้นหลายกว่ามัน
อืม
แม่นแม่นแม่น
สิดีกว่า
มันเป็นหน้าบ้านเจ้า
แม่น
ประเด็นนี้เนาะ
แม่นปกติก็มีแต่แมตรสามแมตรห้าสิบเฮาไปเฮ็ดเลาะตามข้างหั้นนะเพราะว่ามันเป็นทรงไปแล้วนี่เลยเฮาก็บ่ได้มีหยังบ่นี่ก็ยังเก่งมีแต่ตากเครื่องปลูกว่าสิไข่
อืม
แล้วเท่านั้นหกไร่ก็
อืม
หาทางนี้บ่ได้ปลูกหยังทางนี้สีหวางเลย
อืม บ่เป็นหยังอืมแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบอืม
แม่น เราอยู่เราก็อยากอยู่แบบมีความสุขแบบสะอาดสะอ้าน เออ เราอยากให้มันแปลนทางนี้แล้วก็เรามาปลูกทางนี้
อืม
เผื่อมีแขกมีคนย่างมามันก็สบาย
อ่ะกำลังเริ่มลงมือพี่น้องเอ้ย อ่าหดแล้วบ่ผักหญ้านี่
โดย
อืมหดเรียบร้อยแล้วติ
โดย
อ่าหมกพริกกระปุกเรียบร้อย
แม่น
อืมอืม
เคยกินน้ำต้มว่านยืนท้องเบิดคืน
เพิ่นกำลังกะกำลังเกียมพี่น้องเอ้ย อ่าทางสร้างเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำกินข้าวเช้าเบิดแล้วว่าซั่น อืม อืม
ตกแล้วลูก
เอาจังใดเดี๋ยวจังพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องในคลิปนี้เพิ่นกำลังกะเกียม
เบิ่งรักกับหน้าทางดูเอาบ่ทำนี่บ่
อืม
พอดี
นี่บ่
<laughs> พอดีแล้วว่ะ <laughs>
เอามาเคิงกัน
เออพอดีเอาประตูเข้ามาเลยติ
แม่น
เออ
ได้ห้าสิบ
สี่เมตรถ้วนได้
อันนี้ได้
อืม
ขี่ม้าขี่ม้าที่ยาววันนี้นะเจ้า
อืม เป็นจังไดความรู้สึกตอนนี้
<laughs>
ตื่นเต้น
เล็ง
ตื่นเต้น
ยันมันสิบ่ซื่อ
เออยันบ่ซื่อ
ได้ละ
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็เน่งเองดอกอืม อืม อืมเดี๋ยวเพิ่นก็จับน้ำเที่ยงเองเพิ่น
ลักที่ตีคอก
เพิ่นตีพอกตีพอกเพิ่นตอกอันนี้แหละเพิ่นก็จับน้ำถอกน้ำเที่ยง
เอาเสือกผ่านอีก
นี่ก็เชือกฟางกันนึ่งต่างหาก
อืมอืมอืม เอาจังใดก็ติเอามักว่าใดก็ได้ เออมักว่าใดก็บอกสร้างมาแล้วสร้างก็สร้างบ้านตัวเอง
โอ้ตัวนี้บ่คักเลยเอาใบเอาไหม
เออ มักได้ใดก็บอกเพิ่นอืม
มักซื่อบ่ให้คดแบบเพื่อนสนมพลมักซื่อ
เพื่อนสารพลนะ
ห้าหล่อนี่ซื่อ
เพื่อนสารพลน่ะมันบ่ได้โคตรมันไปตามลายเดินเด้คันว่าสิยับมาสิบัดเดินทั้งพี่มันสิบ่เสมอมันก็เวลามีรถรถแล่นเข้าก็ยาก
มันสิห้อมเบื้องนึงกว้างเบื้องนึง
เออถ้าว่าเจ้าสิเอาเสมอน่ะ มันยับมาแหละทั้งหนึ่งมันสิเห็นหอมอืมมันก็เลย มันบ่เสมอ
ก็เลยไปน้ำดินเลย
แม่นอันนี้เพิ่นแทกไปตามดิน ก็บ่เป็นหยัง
ไปใช่เลยได้ไหม
ว่าสาเดี๋ยวจังพ่อกันในคลิปหน้าพี่น้องในคลิปนี้สิขอโตวจบก่อนเดี๋ยวจังพ่อกันในคลิปต่อไปเนาะกำลังเริ่มลงมือแหละ ทางสร้างเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวสิไปหาซื้อเอ็มหลอกเอ็มร้อยมาฝากเพิ่นก่อนเนาะ ฮะจังในคลิปนี้ก็สิขอโตวอำลาพระจากไปก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวจังพ่อกันในคลิปต่อไป
โตเท่าไรร้อยสองร้อยเมตร
นี่แหละ อืม
ปะอยู่น้ำมอง
ฮะเดี๋ยวพ่อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสำบายดี